สิ่งที่คนไทยน่าจะยังสงสัยกันอยู่นะครับว่าตอนนี้ณเวลานี้ การหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยตกลงประเทศเราได้หรือเสีย นะครับ ก่อนอื่นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมก่อนก็แล้วกัน ก็คือการแถลงของสบทก.นะครับ หรือว่าศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาก็ได้ออกมาบอกว่ากองทัพไทย สามารถยึด 11 พื้นที่สมรภูมิรบได้นะครับก็คือภูมะเขือ ช่องอันม้าปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายช่องบกนะโดนตวนสัตตโสมช่องจอมช่องสายตะกูพระวิหารและพลันยาวนะครับอันนี้คือได้มา ที่เป็นรูปธรรมเลย แล้วก็จะต้องไปคุยกันอีกนะครับ GBC JBC เรื่องชายแดนว่าจะเอายังไง อันนี้แหละครับมันจะเป็นการยืนยันอีกครั้งว่าไอ้ที่เราได้มาเนี่ย11 พื้นที่เนี่ย เราจะรักษามันไว้ได้หรือเปล่าในแง่ของการเมือง นะ แต่ผมเชื่อว่าได้มาแล้วไม่มีทางยกให้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายกองทัพ ก็ต้องรักษามันเอาไว้ที่สำคัญก็คือจุดที่ยึดมาได้เนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ทั้งนั้น เพราะว่ากัมพูชาอย่างที่ทราบกันอยู่ได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง นั่นหมายความว่ากัมพูชาพร้อมที่จะสวนเราได้ตลอดเวลานะครับแทงข้างหลังเราได้ตลอดเวลาการยึด 11 พื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ยึดมาได้แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยเราไม่เสียดินแดนแล้วยังได้คืนเท่านั้นนะครับได้เพิ่มเท่านั้นไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเป็นการปักหมุด รอถล่มเฟสต่อไปด้วยถ้ากัมพูชายังห้าวอยู่ กองทัพก็ยังมีการโจมตีในเฟสต่อๆไปนะจาก defensive คือการป้องกัน มันอาจจะกลายเป็น offensive หรือการรุก เข้าไปในกัมพูชาก็ได้ ถ้ากัมพูชา นอกจากจะไม่หยุดยิงแล้วยังพยายามจะเอาดินแดนคืนด้วยนะครับ ดินแดนไปอย่าเรียกว่าดินแดนคืนเลยครับจะเอาดินแดนไทยไปด้วยนะครับดังนั้น การยึดดินแดนพวกนี้ เรียกว่าเป็นการได้มาที่มีความสำคัญอย่างมาก ของประเทศไทยที่เป็นรูปธรรม ส่วนที่เป็นนามธรรมนะครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวต่างประเทศมาเช้านี้ก็จะทราบว่า สื่อต่างประเทศนี่เริ่มจับทางได้นะครับว่ากัมพูชาเนี่ย เป็นฝ่ายที่ ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง หรืออย่างน้อยก็รายงานว่าประเทศไทยเนี่ยได้ แจ้งกับชาวโลกว่ากัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง สื่อต่างประเทศจะมีลักษณะอย่างนี้ครับว่าพยายามที่จะ balance ข่าวอย่าง ให้มัน มีความสมดุลระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ปัญหาก็คือกัมพูชาไม่ได้มีข่าวที่มันเชื่อถือได้เลย ล้วนแต่เต็มไปด้วยข่าวปลอมและข่าวใส่ร้ายป้ายสีดังนั้นระยะหลังนี้ผมสังเกตว่าสื่อต่างประเทศเริ่มที่จะไม่ค่อยไปเอาสื่อจากกัมพูชามาเล่นนะครับ มักจะเน้นที่ ข่าวจากไทย เพียงแต่ว่า สิ่งที่เรายังไม่ได้มา จากการหยุดยิงครั้งนี้คือ การทำสงครามข้อมูลข่าวสารซึ่งได้เปรียบกว่ากัมพูชาจุดนี้กัมพูชายังได้เปรียบเพราะว่าเป็นประเทศสแกมเมอร์นะครับอัดข่าวปลอมรัวๆร่วมมือกับสแกมเมอร์รัวๆเลยเพื่ออัดข่าวโจมตีประเทศไทยใส่ร้ายประเทศไทยนะครับวิธีการแก้อยู่อย่างนี้ครับ เพื่อที่จะให้เราได้มาในชัยชนะที่เป็นรูปธรรมด้านข้อมูลข่าวสาร ประเทศไทยจะต้องทำวอลลุ่มนะครับส่งข่าวภาษาอังกฤษและภาษาต่างๆภาษาหลักของโลกที่เป็นของสหประชาชาติ ทั้งภาษาจีนภาษาสเปนภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษภาษาอาหรับ ภาษารัสเซียส่งไป กระทรวงต่างประเทศมีศักยภาพอยู่แล้วครับมีทุกกรม ก็ทำเอกสารไปสิครับทุกภาษา แล้วก็ส่งไปที่สำนักข่าวต่างๆทั่วโลก ผมไม่เห็นว่าจะยากเย็นอะไรยกเว้นเริ่มทำแค่นั้นเองครับพอเราเริ่มทำแล้ว นอกจากเราจะยึดพื้นที่ที่เป็นรูปธรรมได้แล้วเรายังยึดพื้นที่ข่าวได้ด้วยนะครับต่อให้กัมพูชาละเมิดข้อตกลงร้อยครั้งพันครั้งมันก็แพ้อยู่วันยังค่ำนะครับที่เรายังไม่มั่นคงตอนนี้นะครับ เพราะว่าการหยุดยิง นะยังมีพื้นที่ข่าวปลอมนะข่าวปลอมอยู่ ถ้าเรายึดพื้นที่ข่าวปลอมได้การยึดพื้นที่นะครับ11พื้นที่ก็จะมั่นคงนะ การหยุดยิงก็จะมั่นคงเพราะกัมพูชาไม่มีแนวรบอีกต่อไปแล้วนะครับรบกันแบบสงครามเต็มรูปแบบเนี่ยก็รบไม่ไหวถึงกับแจ้นไปฟ้องสหรัฐอเมริกาให้มาช่วยเป็นกรรมการหยุดยิงให้ทีนะมันเป็นสัญญาณว่ากัมพูชารบไม่ไหวแล้วอาวุธมันก็จะหมดนะครับ ส่งมาก็ตายเกลื่อนแต่ไม่ยอมบอกว่าตายกี่คนเหลือสมรภูมิเดียวสมรภูมิข่าวกรองข่าวปลอม ยังมีแรง เพราะว่าได้สแกมเมอร์ที่เลี้ยงเอาไว้ชุบเลี้ยงเอาไว้ช่วยเหลืออยู่นะครับอันนี้ฝากรัฐบาลนะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าปล่อยให้กัมพูชาแข็งมีความแข็งแกร่งในด้านนี้นะครับเขาก็จะกล้าที่จะละเมิดข้อตกลงเราได้เพราะเขาเชื่อว่าเขาสามารถโน้มน้าวให้ชาวโลกเชื่อเขาได้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าโชคดีตอนนี้ระยะหลังสื่อก็ไม่ค่อยจะเชื่อกัมพูชาเท่าไหร่แต่ก็อย่างว่านะครับ มันเอา แน่เอานอนไม่ได้ถ้าเราไม่ปักธงในสมรภูมินี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราน่าจะได้ก็คือชื่อเสียง ในด้านการทูตในเวทีโลก เราได้ปฏิบัติ การหยุดยิง อย่างแน่นอนนะครับมีการประกาศมีการยืนยันแม้ว่าคนไทยจะไม่ค่อยพอใจก็ตาม ว่าจะต้องหยุดยิงเพราะว่ายังไม่สาแก่ใจที่กัมพูชาได้ทำกับพี่น้องชาวไทยไว้ แต่เรานะเป็นประเทศอารยะเราก็ยอมรับกันโดยดีนะครับไม่ใช่ออกไปประท้วงคมๆนะ แล้วก็หักรัฐบาลหรือว่าหักกองทัพไปนะแต่คนไทยก็นิ่งไว้ปรากฏว่ากัมพูชาก็แหกซะเองนะครับดังคาดเพราะว่าเป็นประเทศที่ ไม่มีกองทัพที่เป็นระบบระเบียบนะครับกองทัพที่เป็นอารยประเทศนะฮะกองทัพที่เป็น international เนี่ยนะเขาสั่งอะไรเขาก็หยุด แม้แต่อิสราเอลที่ว่าโหดๆนะครับมี ceasefire มีหยุดยิงนะครับกับฮามาสหรือว่าฮิสบอลเลาะห์ก็หยุดนะครับ แล้วก็ไปแห่กันต่อยังไงก็ต้องหยุดไว้ก่อนแต่กัมพูชานี่ไม่หยุดเลยครับ ใส่ไม่ยั้ง ไม่มีหยุดจนกระทั่งถึงตอนเช้านะครับ นี่เป็นลักษณะของประเทศ ป่าเถื่อนอนารยะนะครับแม้แต่ประเทศที่ว่าโหดๆรบกันหนักๆเขาก็ยังทำกันเลยหยุดยิงกัมพูชาไม่ทำเรื่องนี้ประเทศไทยต้องทำให้โลกเห็นชัดกว่านี้นะครับต้องทำให้โลกเห็นชัดกว่านี้ ยกตัวอย่างให้ชัดนะทำสงครามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็บ่อนทำลายภาพลักษณ์ของกัมพูชาเมื่อกัมพูชาไม่มีใครเป็น backup แล้ว กัมพูชาก็จะอ่อนแอไปเองนะครับต่อให้คนกัมพูชาทั้งประเทศยังเชื่อถือรัฐบาลนี้อยู่แต่ถ้าข้างนอกเขาไม่เอามันก็อยู่ไม่ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ สหรัฐอเมริกานะครับ กัมพูชาเนี่ยนะไปดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นกรรมการโดยใช้ West Point Connection ของฮุนมาเนต ที่ปรึกษาของทรัมป์ก็เป็นสหาย ร่วม West Point ของฮุนมาเนตนะครับแน่นอนครับฮุนมาเนต ดึงสหรัฐอเมริกามา แหล่งข่าวจากจีนนะฮะ ก็ยืนยันในเรื่องนี้นะ และค่อนข้างที่จะ กระทบ ต่อความรู้สึกของฝ่ายจีนพอสมควรนะเนื่องจากกัมพูชาก็เคยเป็นเพื่อนที่ดีกับจีนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีอยู่แต่ว่าลักษณะต่อไปนี่ผมไม่แน่ว่าจะยังเป็นเพื่อนกันในดีกรีไหนนะครับแน่นอนว่าไทยกับกัมพูชาก็เป็นมิตรสหายที่ดีกับจีนด้วยนะครับ แล้วก็ทางจีนเนี่ยมีนโยบายต่างประเทศคือไม่แทรกแซงนะครับไม่เหมือนสหรัฐอเมริกานะจีนเนี่ยจะมุ่งเข้ามาอยู่ข้างในตัวเองดู เสถียรภาพของประเทศตัวเองเป็นหลักนะส่วนประเทศข้างนอกเนี่ย มักจะเน้นการลงทุนด้านเศรษฐกิจนะครับถ้าเขาจะมายุ่งเนี่ยเขาจะมายุ่งเรื่องเศรษฐกิจก็คือลงทุนค้าขายเป็นหลัก นะ ดังนั้นลักษณะมันต่างจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเข้ามายุ่งเพราะโดยทางการเมืองเพราะสหรัฐอเมริกามีนโยบายแบบนี้มีท่าทีแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะครับ แล้วประเทศไทยจะทำอะไรกับสหรัฐอเมริกาดีครับ คือในการหยุดยิงครั้งนี้เนี่ยนะครับทางไทยเราก็แจ้งไปที่ทรัมป์แจ้งไปที่จีนแจ้งไปที่ มาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนนะผมคิดว่าการแจ้งไปทั้ง3ฝ่ายเนี่ยฝ่ายที่จะล้มเหลวที่สุดคือการแจ้งไปที่ทรัมป์ เพราะทรัมป์เนี่ยนะครับเป็นคนที่จะไม่สนใจอะไรเลยเรื่องที่มันอยู่ในกติกา อย่างเช่นการแจ้งเนี่ยเป็นระบบเนี่ยทรัมป์ก็จะไม่สนใจยกเว้นว่า คุณจะแจ้งทรัมป์ว่า กัมพูชาเนี่ย เป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐอเมริกา นะ จะทำอะไรก็ตามทางไทยสามารถทำได้ หรืออีกวิธีหนึ่งซึ่งผมคิดว่ากัมพูชาใช้นะและเมียนมาก็ใช้ด้วยก็คือยกยอปอปั้นทรัมป์เพราะทรัมป์เป็นคนบ้ายอนะอย่างเช่นมินอองหลายไปชมทรัมป์นะทรัมป์ก็บ้ายอแล้วก็ยกเลิกบัญชีดำบริษัทที่เกี่ยวข้องกับมินอองหลายหรือกองทัพเมียนมาไปเสียอย่างนั้นนะครับ บ้ายอกระทั่งยอม เลิกเป็นศัตรูกับ กองทัพเมียนมาคนก็งงแตกกันใหญ่ ผมเชื่อว่ากัมพูชาก็ใช้วิธีนี้เพราะฮุนเซนฮุนมาเนตก็เลียทรัมป์ตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยซ้ำชมเปาะเลยนะครับมันเป็นสัญญาณว่าใช้วิธีการ ที่เป็นจุดอ่อนของทรัมป์ก็คือทรัมป์เป็นคนบ้ายอประเทศไทยสามารถทำงั้นได้หรือเปล่าผมว่าอย่าทำเลยครับประเทศเรามีฮิริโอตปะในความละอายแก่ใจนะฮะและเป็นประเทศที่ควรจะเป็นประเทศเป็นหลักเป็นฐานเหมือนประเทศใหญ่ๆที่เขาทำกันเขาไม่มีใครไปชมทรัมป์ เพราะชมไปแล้วหนึ่งมันเป็นเรื่องโกหกนะ มันเป็นคุณสมบัติที่ไม่มีอยู่จริงในคนคนนี้แล้วจะไปชมทำไมนะมันทำให้ประเทศไทยเป็นตัวตลกในอนาคตการนะเมื่อประวัติศาสตร์ได้เปิดเผยว่าประเทศไทยทำตัวเลียแข้งเลียขาทำนะมันไม่น่าดูครับเรื่องนี้ ประการที่สอง มันไม่ถาวรครับเพราะว่าการเลียอย่างนี้การชมอย่างนี้3วันดี4วันไข้ครับทรัมป์เป็นคนนิสัยอย่างนั้น พอลืมขึ้นมาแกก็จะกลับมาเล่นงานประเทศที่ ลืมชมแกไปนะหรือชมแกอยู่ หมอบ หลัดๆเนี่ยแกก็จะมาโจมตีดังนั้นประเทศไทยก็ควรจะดำเนินการที่มันแข็งกร้าวขึ้นอย่างเช่นนะครับ ประชาชนสามารถแสดงจุดยืนประท้วงรัฐบาลสหรัฐอเมริกาประท้วงทำได้นะรัฐบาลไทยไม่ต้องทำก็ได้นะถ้ารู้สึกกระอักกระอ่วนใจหรือว่าจะต้องเจรจาการค้ากันต่อไปแต่อยากให้พี่น้องชาวไทยได้ทราบว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ย เป็นคนที่คุ้มหัว ตระกูลฮุนอยู่นะครับโดยที่ตระกูลฮุนใช้วิธีการ ที่ไม่ค่อยจะสะอาดสักเท่าไหร่ นะและรัฐบาลสหรัฐเป็นรัฐบาลในตอนนี้นะครับเป็นรัฐบาลที่ไม่มีหลักการ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยวิธีการแบบนี้มันใช้ไม่ได้ เขาจะใช้วิธีการล็อบบี้กัน นะวิธีการง่ายๆตอนนี้ที่ประเทศเล็กๆทำกันก็คือเขียนจดหมายไปชมทรัมป์โทรศัพท์ไปคุยแล้วก็ชมเขา เขาก็จะทำ อย่างที่เขาต้องที่อีกฝ่ายต้องการนะยออะไรไปเขาก็ทำอย่างนั้นให้นะครับประเทศเราไม่น่าจะทำอย่างนี้นะครับเอาละครับ ก็ ได้เสียอะไรเราก็ชี้แจงไปแล้วนะครับส่วนที่ยังเสียเนี่ยก็คือเสียเรื่องการเดินเกมระหว่างประเทศแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเนี่ยเกมระหว่างประเทศตอนนี้มันไม่ค่อยจะอยู่ในกติกาไม่อยู่กับในร่องในรอยอย่างที่เคยเป็นอย่างเช่น เดินเกมด้วยการเข้าหาทรัมป์ด้วยวิธีการประหลาดๆจากที่ผมบอกไว้นะครับมันไม่มีอยู่ในกติกาโลกอย่างที่สองก็คือว่าเรายังไม่มีพื้นที่ยังไม่สามารถชิงพื้นที่ข่าวได้นะแต่ใกล้แล้วครับใกล้แล้วพยายามอีกสักนิดนึง สิ่งที่ได้มาพื้นที่ได้มาอย่าให้เสียไปโดย เสียท่ากลเม็ดทางการเมืองเขาอีกนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่า เราควรจะ ซีเคียว พรมแดนของเราหรือเปล่าอย่างเช่นมีข้อเสนอว่าให้ล้อมรั้วไปเลยนะวางลวดหนามก็ได้บางคนก็บอกโอ้สร้างรั้วปูนไปเลยนะครับ หรือว่าทำแนวกันชนอะไรขึ้นมาให้มันเป็นหลักเป็นฐานดีไหม ไม่อย่างนั้นไอ้สิ่งที่ได้มาก็จะเสียไปง่ายๆเพราะที่ผ่านมาเราก็ปล่อยให้คนกัมพูชาแล้วก็หน่วยงานรัฐทหารอะไรบ้างล้ำเข้ามาในเมืองไทยได้ยังไงบางคนเข้ามาอยู่ในดินแดนไทยปักหลักเป็นหมู่บ้านด้วยซ้ำนะครับผมไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองว่าได้ยินเรื่องนี้นะครับนั่นแสดงว่าทางการไทยนะไม่ใช่แค่รัฐบาลนี้นะครับมันเกิดมาระยะหนึ่งแล้ว นั่นแปลว่าหน่วยงานของไทยทั้งหลายเนี่ยนะไม่ได้ใส่ใจพรมแดนของเรานะไม่เห็นคุณค่า หลังจากนี้นะครับเราได้สูญเสียนะครับนี่คือความสูญเสียทหารหาญไปหลายสิบนายนะครับสูญเสียพลเรือนไปเยอะแยะนะผม ก็ได้แต่หวังว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพรมแดนของไทยนะครับจะเอาใจใส่พรมแดนของเรามากขึ้น ไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้คนมาอยู่อาศัย อ้าง ว่าเป็นที่ดินของตนโดยปริยายบ้างอ้างอย่างโมเมบ้างอย่างนี้นะถือว่าเป็นการวางรากฐานแห่งการสูญเสียในอนาคตอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือว่า ความสูญเสียจากการหยุดยิงครั้งนี้จะมีหรือไม่ นะ ก็คือสูญเสียดินแดนสูญเสียอะไรต่อมีอะไรหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับว่าไทยมีท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้นหรือไม่นะอย่างเช่นเรื่องทหารเนี่ยผมเชื่อว่าแข็งกร้าวพอแล้วอีกด้านหนึ่งที่ยังแข็งกร้าวไม่พอคือต้องแสดงให้กัมพูชาเห็นว่ากฎหมายระหว่างประเทศมันศักดิ์สิทธิ์นะเว้ยนะแม้จะไม่มีคนบังคับใช้แต่ว่าเราก็จะมีกระบวนการต่างๆทำให้กัมพูชารู้สึกหวาดเกรงได้นะครับกัมพูชาได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างมหันต์หลายตัวแต่เราเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้กัมพูชาหวาดเกรงหลาบจำเกรงกลัวได้นะต้องทำให้เขาเกรงกลัวต้องทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เขากระทำลงไปเนี่ยนะ มันจะทำให้กัมพูชา สิ้นอิสรภาพไปบางส่วนด้วยผู้นำก็อาจจะกลายเป็นอาชญากรไปด้วยนะต้องทำให้เขากลัวในเรื่องนี้ อันนี้แหละครับหยุดยิงอย่างเดียวเนี่ย มันจะได้ทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ต้องเตือนด้วยว่าการหยุดยิงครั้งนี้นะครับ มันมีการแหกได้ทุกเวลา เช่นเดียวกับการหยุดยิงครั้งอื่นๆ เพราะว่าหยุดยิงครั้งนี้ไม่ได้มีการระบุไว้ว่า เมื่อไร ถึงเมื่อไร หยุดตั้งแต่ตอนนี้ถึงตอนไหนไม่มีนะครับ แต่ก็กัมพูชาก็ได้ใส่ไปรัวๆนั่นก็เรื่องของเขานะแต่ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศตั้งแต่สนธิสัญญากรุงเฮกแล้วครับ ก็คือ Convention with respect to the laws and custom of war on land นะครับ ก็คือกฎหมายตั้งแต่ เกือบ100 ปีก่อน นะ ได้บอกว่าการหยุดยิงเนี่ยนะระหว่างคู่กรณีสองประเทศเนี่ย ถ้าไม่มีการกำหนดระยะเวลาเนี่ย ว่าจะหยุดยิงถึงเมื่อไหร่เนี่ยคู่กรณีจะยิงกันตอนไหนอีกก็ได้ แต่เขาก็บอกเงื่อนไขว่า ต้องไปบอกศัตรูด้วยว่าตอนนั้นจะยิงแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นกติกาการรบแบบสุภาพบุรุษ แต่กัมพูชาไม่ใช่สุภาพบุรุษเขาก็ไม่ทำตามกฎหมายระหว่างประเทศ ก็อย่างที่ว่าแหละครับ ถ้าทำให้กัมพูชาหลาบจำและหวาดกลัวกฎหมายระหว่างประเทศได้ เราก็จะ อุ่นใจไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ประชาชนก็จะรู้สึกว่า ไอ้ประเทศนี้มันปราบได้ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาทำกับเราฝ่ายเดียวครับ